สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะมาทำความรู้จักนะคะมาตราแม่กม ก่อนที่เราจะมารู้จักมาตราแม่กมนะคะนักเรียนคุณครูก็จะมีเพลงสนุกๆเกี่ยวกับมาตราแม่กม ให้นักเรียนฝึกร้องเพลงตามนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
มาตราแม่กมมาตราแม่กมจำให้ดีจำให้ดีจะต้องมีตัวมอสะกดจะต้องมีตัวมอสะกด ตามหนุ่มออมจอมตุ่มเติมมีอีกมากมายและหลากหลายคำเช่นคำว่ายามคำว่าความล้วนต้องมีตัวมอสะกดไม่ยากเลยต้องลองสะกด ยออมออ่านว่ายอม
ค่ะสำหรับเพลงมาตราแม่กมนะคะที่นักเรียนได้ดูในเมื่อกี้นะคะก็เป็นเพลงที่สนุกนะคะนักเรียนต้องฝึกจำเนื้อร้องนะคะแล้วก็ฝึกร้องเพลงมาตราแม่กมให้เป็นนะคะค่ะสำหรับนะคะมาตราแม่กมที่เรากำลังจะเรียนนะคะก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมาทำความรู้จักนะคะมาตราแม่กมนะคะมีลักษณะอย่างไรนะคะมาตราแม่กมก็คือคำทุกคำนะคะที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียนเพราะนักเรียนต้องจำไม่ได้นะคะตัวสะกดในมาตราแม่กมก็คือตัวมอม้านะคะเป็นตัวสะกดนะคะเรามาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กมกันนะคะผม นม ร่ม ยาดม โคมไฟ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคง่ายๆนะคะเกี่ยวกับมาตราแม่กมตัวอย่างเช่นน้องตัดผม ฉันกางร่มเวลาฝนตก แม่ซื้อส้มมาจากตลาด นักเรียนดื่มนมทุกวัน ต่อไปเราก็จะมาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กมกันนะคะ ส้ม ร่ม นม ยาดม พัดลม ชมพู่ กระดุม มะยม หัวหอม มะขาม ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำมาตราแม่กม ส้ม สอโอมอสม ไม้โทส้ม นม นอโอมอนม ร่ม รอโอมอรม ไม้เอกร่ม ยาดม ยออายา ดอโอมอดม อ่านว่ายาดม ชมพู่ ชอโอมอชม พออูภูไม้เอกผู้ อ่านว่าชมพู่ มะยม มออะมะ ยอโอมอยม อ่านว่ามะยม กระดุม คอรออะกระ ดออุมอดุม อ่านว่ากระดุม หัวหอม หออัวหัว หอ อมอหอม อ่านว่าหัวหอม มะขาม มออะมะ ขออามอขาม อ่านว่ามะขาม ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำอีกรอบนะคะ ส้ม ร่ม นม ยาดม มะยม ชมพู่ พัดลม กระดุม หัวหอม มะขาม ค่ะสำหรับคำในมาตราแม่กมนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่กมให้คล่องนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูก็จะกลับมาพบกับนักเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำมาตราแม่กม แล้วก็อย่าลืมไปฝึกร้องเพลงมาตราแม่กมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ